คุณผู้ชมคะบ้านเพิงหลังนี้ตั้งอยู่อย่างโดดเดี่ยวในเขตป่าชุมชนค่ะด้วยความยากจนทำให้ทั้งสี่ชีวิตต้องทนอยู่อย่างไม่มีไฟฟ้าและน้ำประปาใช้สิ่งอำนวยความสะดวกอย่างเดียวของครอบครัวนี้คือมอเตอร์ไซคันเก่าคันนี้เพื่อใช้ในการออกไปทำงานรับจ้างและเก็บขยะหล่อเลี้ยงชีวิตลูกทั้งสองคนค่ะ
สภาพเพิงหลังเก่าที่เห็นอยู่นี้เป็นที่พักพิงหลบแดดหลบฝนของสี่ชีวิตที่พวกเขาเรียกว่าบ้าน แม้พื้นที่จะคับแคบและแทบไม่มีความมั่นคงแข็งแรง แต่ภายในก็ถูกใช้เป็นทั้งห้องเก็บของ ห้องทำครัวและห้องนอน ที่นี่มีข้าวของเครื่องใช้เพียงไม่กี่ชิ้น ไม่มีเครื่องอำนวยความสะดวกใดๆ ไม่มีแม้กระทั่งน้ำประปาและไฟฟ้า ซึ่งทุกวันเมื่อเด็กๆกลับมาจากโรงเรียนก็ต้องรีบอาบน้ำทำการบ้านให้เรียบร้อย ขณะที่พ่อแม่ก็ต้องรีบหุงหาอาหาร เพราะถ้าหากตะวันลับขอบฟ้าไปแล้ว นั่นหมายถึงว่าความมืดจะเข้ามาปกคลุมจนแทบมองอะไรไม่เห็น มีเพียงแสงตะเกียงเท่านั้นที่พอจะช่วยส่องสว่างได้เล็กน้อยในยามค่ำคืน
มีที่อยู่แน่นอนไหมคะพ่อตอนนั้น
ไม่แน่นอนครับ
ต้องตะเลงตะเลงกันไปตามตามงานที่เรารับจ้างไว้อะเหรอคะ
ใช่ครับ
อืมก็ลำบากเหมือนกันเนาะตอนนั้น
ก็ลำบากสุดๆเลยครับ เพราะรถยังไม่มีใช้ก็เดินกันไปเนี่ยครับ
เดินเอาไปไหนก็ต้องเดินเอาอะค่ะพ่อ
ใช่ครับ เพราะเราไม่มีที่ไม่มีอะไรเลยก็ คืออย่างเราถ้าเรารับจ้างทั่วไปตลอดชีวิตก็อาจจะไปไม่รอด เพราะลูกต้องโตขึ้นมาอีกก็เรียนอีก ต้องใช้เงินเยอะ นี่แหละที่คิดนะครับ
คิดมาตลอดคิดทุกๆวัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
เคยบ่นให้ลูกฟังไหมคะ
ไม่เคยครับ
สาเหตุที่ครอบครัวนี้ต้องยอมมาอยู่ในป่าก็เนื่องมาจากความยากจน ทั้งพ่อและแม่ไม่มีอาชีพประจำ บางครั้งออกไปรับจ้างใช้แรงงาน เมื่อวันที่ไม่มีงานจ้างก็ต้องเก็บขยะแลกเงิน พวกเขาคิดว่าการอยู่ในป่าถึงแม้จะไม่มีไฟฟ้าและน้ำประปาใช้ แต่อย่างน้อยก็ได้ประหยัดเงินส่วนนี้เก็บไว้ให้ลูกได้เรียนหนังสือ ซึ่งการศึกษาของน้องดนและน้องภูรีเป็นความหวังสำคัญที่พอจะทำให้พวกเขามองเห็นอนาคตที่ดีขึ้น
คำสอนที่แบบพ่อมักจะพูดกับน้องบ่อยๆคืออะไรคะ
ตั้งใจเรียน พูดคำนี้พูดทุกวันเลย
อืม ทำไมอะพ่อ
คือเด็กกลับมาจากโรงเรียนเนี่ยคือจะไม่ได้รู้อะไรเลยไง คือแบบนับหนึ่งถึงร้อย บางทีก็ยังไม่ถึง ก็เลยสอนพ่อต้องกลับมานั่งบอกตอนเย็น ทำการบ้านให้พ่อดูนะ เขียนเลขหนึ่งถึงร้อย เด็กก็จะทำบางทีก็ผิดตรงนี้อ่าตรงนี้เราให้เขาแก้ บางทีพ่อกลับมาเหนื่อยอย่างเงี้ยเขาก็จะตักน้ำเย็นอะไรมาให้กิน แล้วก็มานั่งคุยอยู่ข้างก็ บางทีน้ำตาก็แทบร่วงมันนะครับ เห็นแล้วก็มันปลื้มอะ ปลื้มใจลูก
ครอบครัวนี้อาจจะมีชีวิตที่ดีขึ้นกว่านี้ได้ เพียงคุณผู้ชมที่มีความเมตตาร่วมแบ่งปันน้ำใจเล็กๆน้อยๆ โดยสามารถส่งความช่วยเหลือมาได้ตามเลขที่บัญชีนี้ค่ะ นอกจากจะสามารถช่วยต่อโอกาสให้น้องดนและน้องภูรีได้มีการศึกษาแล้ว ยังสามารถช่วยให้พวกเขาทั้งครอบครัวมีคุณภาพชีวิตที่ดีกว่านี้ได้ค่ะ